สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้าหมดสุขูสุขคนฟังไทยแล้วก็ฟังลาวแล้วก็ต่างประเทศนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้มาพ้อกับสาว NATTACHA_R พากินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สาว NATTACHA_R พากินพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ตำบักหุ่งหอยนางรมจ้าพ่อแม่พี่น้องอุ้ยแซ่บไปแต่นายพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ยคุณน่ะหอยนางรมนะพ่อแม่พี่น้อง ซิมก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บคักแน่แท้ อืม ผักเครื่องเคียงมือนี่มาหน่อยเด้อผักฝนตกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าออกไปตลาดบ่ได้จ้า อันนี้กะ พริกหวานจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผักกระถินจ้าพ่อแม่พี่น้องผักกระถินเอามากินกินกับไอ้ หอยนางรมจ้าพ่อแม่พี่น้องเข้ากันคักจ้าหวานๆจ้าแล้วก็ นมเส้นจ้ะพ่อแม่น้องจ้านมเส้นจ้านมเส้น ขนมจีนขนมจีนตัว มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กล้องเป็น สว่างสว่างบ่พ่อแม่น้องบ่บ่สว่างแล้วเนาะได้แล้วเนาะอืมมา มาจ้าพ่อแม่น้องบ่ไหนเนี่ยห่างเนาะลุยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาจ้าโอ้ยซิมกันเลยจ้าพ่อแม่น้องเอ้ย หอยนางรมพ่อแม่น้องเอ้ย อืม แซ่บ อืม ยามฝนตกลิงดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกตรงแต่เมื่อคืนเนี่ย ห่อนแรงกักยังบ่ทันได้หยุดป่านนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม อืมค่ะมา ฝนตกสิบ่แม่นว่าน้ำท่วมอีกเด้อ อืมพ่อแม่น้องเลย มาแซ่บแท้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ หอยนางรมตำหุ่งเข่าคักจ้ะพี่น้อง ผักกระถิน ตัวลงไป สีตำหุ่งแม่เป็นแซ่บใส่เนาะพี่น้อง อืมอืม เด็ด แซ่บต้องบ่อยคนหูมันบอกของแซ่บ อืม อืม หูแพ้มันเกือบสำลักอืม อืมไม่น้องเลย มะเข่าอันแท้ แบบหูหอยนางรมแม่ มะเข่าแท้ อืม น้องคำใหญ่ๆหลด อืมแซ่บ อืม โอ้ ขอโทษขออภัยเพื่อนแม่น้องให้หลายเด้อจ้ะหมูโทรมาแหม่จ้ะสายตัดซ้ำ อืม ยับเข้ามาจ้ะพ่อแม่น้องยับเข้ามา มาจ้ะมา อืม อืม ครับ สดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย สดคำยังไง หอยนางรมเนี่ย สดเข้าไป หาลงไปข้างเลย มันแสบอยู่ อืม แซ่บ อืม อืม อืมพ่อแม่พี่น้องเลย แซ่บแบบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมอืม อืม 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 หน่อยลงค้างมืดแซ่บ อืม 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 แซ่บ อืม หอยนางรม แม่น้อง อืมคัก แซ่บ อืม โอ้ของแซ่บ อืมเห็นไหมน้องเอ้ย แซ่บคัก อืม โทษด้วยจ้ะ อืม อืม เออมาแมมเปิดโหลดเครื่องบิน ให้โทรติดต่อบ่ได้ ชั่วคราวก่อน อัดคลิปอยู่ เศร้าๆกับบ่โทร อืมเมืองนอก หมดแล้วแหละ เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหมดแล้วจ้ะ ไปที่นี่สาวNATTACHA_Rพากินกับจิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆจ้าที่เขามาติดตาม ช่องNATTACHA_RพากินของสาวNATTACHA_Rพากิน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินนำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแล้วก็อีกแฟนเพจหนึ่งก็คือ แฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHAสวิตตี้เขาไปกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากน้ำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเอาสาวNATTACHA_Rพากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าไปแล้วจ้า